โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง ปั๊บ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  ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับ สองคันครับ แป๊บเดียวครับ บ่ทันพอชั่วโมงอยู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ มื้อนี้ก็มีงานใหญ่ครับ เกษตรปอกนะครับ ผู้เฒ่าเฝ้านาเพิ่นว่าเพิ่นสิเกี่ยวข้าวครับ นี่แหละครับ ตรงนี้ครับ ก็สิได้จ้างรถมาเกี่ยวนะครับ ก็เลยมีเมนูครับ เมนูสำหรับงานใหญ่มื้อนี้นะครับ ก็คือปิ้งเป็ดครับ น้าปอกเพิ่นก็เตรียมไว้แน่แล้วล่ะนะครับ จั่งใดก็ยังถ้าย่างไปเบิ่งนำกันครับ อ้าว ย่างเข้าเถียงนาครับ ก็ควันไฟหอมๆ แล้วนะครับ เตรียมสำหรับเฮ็ดเมนูมื้อนี้ครับ กับบรรยากาศบ้านๆ นี่แหละครับพี่น้องครับ อยู่ท่งอยู่ท่าเนาะ นอนท่งนอนท่าเป็นประจำครับ เป็ดก็บ่ได้ซื้อเขาดอก ก็เลี้ยงเอานะครับ ซื้อแต่ตอนมันน้อยๆ พุ้นละ สำหรับเมนูเกี่ยวข้าวมื้อนี้ครับ ผู้เฒ่าเฝ้านาเพิ่นต้มเป็ดบ่น้าปอก
ย่าง ย่าง
ย่างบ่
สูตรเก่านั่นล่ะ
โอ้ สูตรลืมบ่ลงครับ สำหรับผู้เฒ่าเฝ้านานะครับ สองตัวเลยพี่น้อง สองตัวเด้อ มื้อนี้งานใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้ เป็ดพันธุ์หยังเนี่ย
เป็ดพันธุ์ แซ่บเนี่ย เป็ดพันธุ์พื้นบ้าน
เนื้อแน่นๆ เนาะ เอาจังถ้าเบิ่งนำกันครับ
ตอนมันสุกแล้ว <laughs> ดี
น้าปอกเพิ่นใส่มาเอาตะไคร้ครับ ไปหุหนังเป็ดนะครับ ว่าเอามีใบจักหน่อย โอ้ย ตะไคร้เพิ่นก็บ่หดน้ำไม่ใช่ไหม เอาน้าปอกเพิ่นว่าตำเครื่องไว้ถ่าเพิ่นนะครับ เพิ่นออกไปหาน้ำมันข้นนะครับ ไปหาเครื่องปรุงเพิ่นนั่นแหละ นี่ซอยตะไคร้ครับ ตะไคร้ครับ ไอ้กระเทียมครับ เพิ่นบอกส่ำนี้นะ คันใส่หลายกว่านี้มันสิผิดสูตรลืมบ่ลงนะครับ เพิ่นว่าตำแหลกๆ จักหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า งานใหญ่ขนาดนี้ครับ ขาดบ่ได้ครับ เกษตรเอียดนะครับ มาเบิ่งนะครับ เกี่ยวข้าว
มาเบิ่งเด้อบาดนี่ เอ้า นี่มื้อนี้สิเกี่ยวข้าวนี่ นี่ เลี้ยงลูกน้องกันนี่ เลี้ยงเอาโซ่เอาไส้กันนี่ เอาให้กูได้เตรียมรถหกล้อเด้อ
เขาบ่อยากให้ปานใดแล้ว มันเป็นการ
โอ้ เพิ่นเป็นหมอผ่าตัดนี่
บ่อยากเบิ่งปานใดเด้อ อันซุมย่างในอันนี่เนี่ย เที่ยวรุ่นจังว่าสิต้ม
ว่าจะปอกเฮ็ดให้ เดี๋ยวที่มาอบนี่
โอ้ย อบมันแซ่บแล้ว
สิอบเองหรือว่า แต่ว่าผู้คั่วให้
มันก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ตัวบ่ใหญ่ดอกเป็ดนั่น
โอ้
โอ้ มันใหญ่สุดส่ำนี้เนาะ
บ่ มันคันมันดีๆ มันก็ส่ำพี้แล้ว
เออ คันได้ขุนจัง
มันมีตัวหลอดนำนะ เอาได้ยิน
โอ้ ตับเป็ด
เพิ่นว่าก้อยกุ้งลงสู่หมู่ไหม อันนี้ยังล่ะกัน ของไอ้เบาบนเพิ่นว่าซั่น ได้ตันแล้วสิเคลียร์เบิ่งล่ะเบิ่งล่ะ
ลงอยู่แล้ว มื้อก้อยกุ้งติ
ขิงแกงขมิ้นเราคนใส่เนาะ
นกก็สิได้ผัดหนึ่ง หนูก็สิได้ผัดหนึ่ง เอาละ
มีลูกเป็นสิริเนาะ
เนื้อแดงจึ่งๆ เนาะ
นี่อะ อัน
ใส่เบิ่งตับมัน ป๊าด อันนี้ตับ อันนี้กึน อันนี้หยังนะปอก
อันนี้ไข่หลัง
โอ้ ไข่หลัง
กินก่อน
ได้ไม้ไผ่มาเฮ็ดหีบ บ่มีดอกเหล็กคาง สองหีบ สามหีบ
เออ เอาปานนั้นละนี่ ไม่
มีหยังเนี่ย บักพริกนำเด้นี่
มีแหน่นิดหน่อย สูตรลืมบ่ลงเจ้าเก่าแล้วครับ
สุดยอด
อันสูตรนี้ผู้ใดกินบ่ได้ต้องไปหาหมอ เอาให้มันจนฮ้อน แต่ว่ายามกินจะท่าได้อยากอายยำวะ ตรงๆ บ่เนี่ย
เอาเลย อุ้ย คักคัก เออ โถ
สมัยลูกเรียนหนังสือเพิ่นก็ปลูกกันนี่ตัว
คักคัก โอ้ ย่างโตไปแล้ว ผมมันสิแซ่บไหม
โอ้ ย่างโตมันผิดเป้าเลย ผู้เอาปีกออกนี่แล้ว
มันสิไหม เอาออกสิละ
มันบางกว่าเขา
เออ
เดี๋ยวตัว อันตัวรุ่นกัน
เอาเบิดตัวเนี่ยเนาะ
เออ เอาหมดตัว เอาฮอดหัวหมดแล้ว ม้วนหัวมาใส่นี่ไหมจัว
เออ คืออันเขาสวนกวางเขาเตี้ย
เออ เขาสวนกวางนี่ม้วนหัวพร้อม ใส่ความนี่
มันมี
ไก่ไม้ใหญ่ๆ ว่าซั่นว่า ลำคอปตีนเนาะ
ถ้าเขาบ่เอา ถ้าบ่เอา
มือวันดับทีละ
วันผ่านไง
คักตัว
ดับความนี่
มันหน่วยหยดๆ อยู่บาดนี่
ไปเอาไปย่างไปตัวท่านเลยเนี่ยเพิ่นมักเพิ่นได้เปิดดิ
โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง ปับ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  เดี๋ยวมันจะแซ่บเดี๋ยววะ
หิวเขาดิ หิวดิ
เกษตรปอกเพิ่นว่าสุกแล้วว่าซั่น สุกไป
เอาเยอะหน่อยเบิ่ง
เออ เอาเยอะหน่อยก็
แม่นๆ เอาชัวร์ๆ เนาะ
เอาเหรียญลงจักนิด
เออ เคลียร์
ไฟเฮามันถอยแล้วเด้
โอ้ย ว่าสิได้กินแล้วไหม
ยัง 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 เอาอีกจักหน่อย
จักหน่อยครับ
ให้มันเหลืองงามๆ จักหน่อย
อีก 2 นาทีครึ่ง
ข้างหลังนี่สวยขนาดเลย
ซุมหั่นเป็นตอน ซุมนี้เอาไว้กินทีหลัง ไว้ให้รถเกี่ยวเพิ่นนะ รถเกี่ยวเพิ่นเจ้าของก็พุ่นละ กินอย่างราชาพุ่นละเนาะ เป็นตัวพุ่นละเว้ย
เอา ได้แล้วโดนี่ โอ้ มันที่นี่แห้งเหลืองงาม
มันเนาะ
โอ้โห เบิดเมี่ยงเลยนี่
มา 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 บัดนี้พี่น้อง หอม หอม หอม
สุกแล้ว ได้เวลาแล้วมัน
เยี่ย ตับอะ
โอ้ ตับพร้อมเลย
ว่าย่างเป็นโตนะ ย่างสู่กินตั้งแต่โดนแล้ว
โอ้ ย่างเป็นโตแล้วเว้ย มันแซ่บไหม
บ่กินเนาะ โอ้ แต่มันก็บ่กินแม่
คันกินจังซี่กินอยู่
คันว่าย่างเป็นตัวย่างกินตั้งแต่มื้อพุ้นแล้ว
เอาบาดเนี่ย
หอมห่วยๆ บัดนี้
หอมอยู่ น่าว่ามันแซ่บกว่าไก่อยู่
แซ่บ เอาพี่น้องครับ เกี่ยวข้าวกับฟ้าวฟ้าว เป็ดก็สุกพอดีวะเนี่ย
ฝนก็มาเดือนกุมภาพันธ์ โอ้ เดือน
ครับ ครึ้มเลยมื้อนี้ฝนรินเหรอ กินจักคำสองคำครับพี่น้องครับ เบิดแน่แล้วละ แซ่บพี่น้องครับ
ไปลูกไป ไปลูกไป
สิได้ไปเฝ้ารถเกี่ยวข้าวครับ บ่แม่นหยังเด้ เขาเจ้าสิลงผิดหม่อง นี่แหละครับพี่น้องครับ รถเกี่ยวมาสองคันได้หมดเลย น่าบ่กี่ไร่ดอก นี่นะครับพี่น้องครับ สองคันพี่น้อง <laughs> นา 6-7 ไร่ครับ เห็นเขียวๆ จังซี่นี่ฮวงแก่แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับฮวงมัน เหลืองไปแล้วพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับ สองคันครับ แป๊บเดียวครับ บ่ทันพอชั่วโมงอยู่ครับ ว่าสิเอาลงไว้ลานนี่จัก 10 สอบนี่นะครับพี่น้องครับ เอาไปแบ่งไว้เฮ็ดพันธุ์ครับ